สวัสดีครับ ผมลอดช่อง ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่ง ผมอยากจะบอกว่าผมติดเมืองเมืองนี้มาก ติดจนไม่อยากไปอยู่เมืองไหนอีกแล้ว ทำไมน่ะเหรอ คงจะเป็นเพราะเรื่องพวกนี้มั้ง
เอาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
แต่ความจริงแล้วสิ่งที่ดึงผมให้อยู่ในเมืองนี้แบบถอนตัวไม่ขึ้น คือเมืองนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกถึงคำว่าชีวิต
ถ้ายังไหวก็กินจัดไปบ็อกเซอร์สาม
โอเค
ไม่นะ
ร้อย
อ่ะหนึ่งสองสามโอเค
และที่สำคัญที่สุดเมืองนี้ทำให้ผมได้รู้จักกับความรัก
สวัสดีค่ะคุณลอดช่อง
ระวังกันนะ
<laughs>
เอ้ย
ไอ้น่ารักเรียบร้อย
ถ้าอยากเจอประสบการณ์ดีๆแบบนี้มาพบกันได้ที่